สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมอสวชรากร นะครับวันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมนะมาพูดคุยกันในหัวข้อของเรื่อง การพัฒนาตนเองเริ่มต้นจากการยอมรับตัวเองก่อนนะครับผม เมื่อเรารู้จักที่จะยอมรับตัวเองก่อนเนี่ย นะครับมันจะมีทั้งเรารู้ว่ามันมีทั้งสิ่งที่เรา ควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้นะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากโลกภายนอกหรือภายในของตัวคุณเองอะนะครับผม เมื่อตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิตแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอยากที่จะใช้ชีวิตให้มัน <laughs> เกิดความ อยากจะใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่ามีความหมายมากขึ้นนะทุกๆวันเลยนะครับผม มาเริ่มตั้งแต่ข้อที่1เลยนะครับก็คือ ฝึกมองนะครับทุกสิ่งนะตามความเป็นจริง นะครับผมอย่าหลงอยู่ใน อารมณ์ความคิดที่แบบมันเกินจริงแบบ มากไปยกตัวอย่างเช่นนะครับบางคนก็ ในความสัมพันธ์ในทางด้านของการแบบเป็นแฟนกันอะไรแบบนี้นะครับความจริงก็คือ ถ้าเรา ชอบใครสักคนหนึ่งหรือแบบ ทำไมคนนี้มันตรงสเปคอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ มันจะเห็นของดีๆมันจะเห็นแต่สิ่งดีๆในตัวคนนั้นเลยอะนะครับก็คือ ช่วงโปรโมชั่น เขาเรียกว่าอะไรช่วงโปรโมชั่นนั้นในช่วงแรกอะก็คือเราจะเห็นแต่สิ่งดีๆดีๆเลยในตัวของคนคนหนึ่งอะนะครับผม เมื่อมันเป็นแบบนี้ผ่านไปสักพักหนึ่ง ถ้าเรายังลุ่มหลงอยู่แล้วพอเกิดเหตุการณ์ที่เราอาจจะไม่คาดคิดแล้วเราอาจจะเห็นข้อเสียที่เขา ซึ่งเขาก็เป็นเขาแบบนั้นจริงๆแล้วเพียงแต่ว่า เราเกิดการไม่ยอมรับตั้งแต่แรกเราเกิดการที่ อ๋อโอเคโอเคเธอทำเลยอะไรแบบนี้ มันก็เลยนำมาซึ่งการที่แบบเธอทำไมไม่เหมือนเดิมวะ เธอทำไมเปลี่ยนเป็นคนใหม่อ่ะไม่เหมือนเดิมเหมือนที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงเริ่มแรกอะไรแบบนี้นะครับมันจะมีฟีลแบบนี้นะครับ ฉะนั้นแล้ว คุณต้องมอง ตามความเป็นจริงที่บอกว่าคนทุกคนเนี่ย เขามีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วอ่ะ นะครับผมเขามีข้อเสียอยู่ในตัวอยู่แล้วมันไม่มีแบบใครดีไป 100% เลยนะครับถ้าเป็นยังเป็นปุถุชนทั่วไปเนาะไม่มีใครแบบดี 100% หรอกนะครับก็ยังมี ข้อเสียอยู่บ้างอ่ะ ถ้าคุณมองตามความเป็นจริงแบบนี้คุณจะไม่ได้แบบลุ่มหลงในภาพที่แบบลวงตาในภาพที่แบบโอ้เห็นคนนี้แบบมีดีไปหมดเลยทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยแบบนี้เราจะไม่หลงตรงนั้นนะครับแล้วเราจะ ฝึกที่จะคิดด้วยตนเองแล้วว่าโอเค มีอะไรบ้างนิสัยอะไรบ้างที่เราไม่ชอบโอเคลองแบบปรับได้ไหมคุยกันได้ไหมอะไรแบบนี้เพื่อหา ข้อที่จะมาทำให้เข้ากันได้แบบดีมากขึ้นหรือพัฒนา ให้ความสัมพันธ์มันแข็งแกร่งมากขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่เรายอมรับและปรับปรุงแก้ไขมากกว่าการที่เราแบบลุ่มหลงนะครับอันนี้จะทำให้ความสัมพันธ์พังทลายได้นะครับมอง ทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงเลยกันนะครับผม ต่อมานะ ก็เป็นการ <laughs> ปล่อยวางนะครับสิ่งที่ไม่สำคัญ นะครับลดการ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ มันไม่ส่งผล ต่อชีวิตระยะยาวมันไม่ส่งผลดีต่อชีวิตระยะยาวเราต้องลดนะครับลดความสำคัญนะครับปล่อยวางมันอย่าไปโฟกัสมันขนาดนั้น นะครับอดีตผ่านไปแล้วช่างมันไป นะครับอนาคตยังมาไม่ถึง สิ่งที่ทำได้คือปัจจุบันนี่แหละนะครับผมเนี่ย โฟกัสเลือกโฟกัสให้ดีนะครับ จงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฝึกเมตตาแล้วกันยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างอีกแล้วนะครับผมก็ ถ้ามีใครสักคนมาทำให้คุณโกรธโมโห นะ ในบางเรื่องเราไม่ชอบคนนี้มากเลยอ่ะ เมื่อมันเป็นอดีตมันผ่านไปแล้วแต่เรายังเก็บความโกรธความโมโหอะไรแบบนี้ไว้อยู่ อันนี้มันทำให้คุณผมมองว่า เรากำลัง โฟกัสผิดจุดเรากำลัง ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันไม่ส่งผลดีต่อชีวิตในระยะยาวถ้าคุณยังโมโหคุณยังอาฆาตแค้นในระยะยาวแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะติดเป็นนิสัยมันก็จะไม่หายไปไหนสักทีนะครับแต่กลับกันถ้าแบบเราเลือกที่จะให้อภัยเราเลือกที่จะปล่อยวางโอเคเราเลือกที่จะลดความสำคัญนะครับโอเคเคยทำผิดกับเราใช่ไหมเคยทำไม่ดีทำให้เราเสียใจโอเคไม่เป็นไรฉันปล่อยวางแต่ณปัจจุบันฉันไม่ขอยุ่งฉันไม่อยาก เจอหน้าฉันไม่ให้คุณค่าละฉันโฟกัสที่ตัวฉันละอย่างเงี้ยนะครับผมมันทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรเลือกโฟกัสได้ถูกจุดมากกว่า นะครับปล่อยวางสิ่งที่มันไม่สำคัญที่มันอาจจะบั่นทอนชีวิตคุณในปัจจุบันนะเพราะมันไม่ส่งผลดีต่อระยะยาวแน่นอนเลือกโฟกัสกับสิ่งที่มันตรงจุดและมันสำคัญอันนี้มันจะ ส่งผลดีทั้งณปัจจุบันคุณมีความสุขด้วย อนาคตก็จะมีความสุขด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมเลือกนะครับ มันเกิดจากการเลือกของเรานะครับเรามีสิทธิ์นะเลือกว่าจะ เอาอะไรเข้ามาในชีวิตบ้างหรือเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งใดๆก็แล้วแต่นะมันเกิดจากพลังแห่งการเลือกของเราเอง นะครับต่อมานะครับ อย่าหลงติดนะครับอย่ายึดติดกับความสำเร็จละกันนะครับสิ่งที่สำคัญ มันไม่ใช่ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นแต่มันคือ การที่เรา เพียรนะครับเพียรพยายามหรือมุ่งมั่นทำสิ่งที่มันถูกต้องมากกว่านะความสำเร็จโอเคมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชื่นชมมันได้แต่สุดท้ายชีวิตมันก็ต้องไปต่อไปล่ะนะมันก็ต้องเดินหน้าไปต่อมันก็ต้องแบบ ลุยกันต่อไปอ่ะมันไม่ใช่แบบมีสำเร็จขั้น10แล้ว มันสามารถไปได้อีกเรื่อยๆอ่ะซึ่งบางคนก็พอใจขั้น10โอเคก็ไม่เป็นไรนะแต่สำหรับคนที่อยากพัฒนาตนเองอยากใช้ชีวิตให้มันคุ้มๆอ่ะนะครับอยากทำอะไรที่แบบ ไม่เคยทำหรือท้าทายตัวเองตลอดเวลานี้มันผมมองว่า เราสนุกเรามีความสุขกับการที่เราได้ action เราได้ กระทำอะไรบางอย่างหรือสนุกกับกระบวนการที่เราทำอันนี้ มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่มันหาไม่ได้อะมันผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปเลยอะไรแบบเนี้ยเวลาผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปเลยอ่ะวันนี้ผ่านไปแล้วมันก็คือผ่านไปเลยมันเอากลับมาไม่ได้อะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญก็คือปัจจุบันต้องมีความสุขอ่ะนะครับผมทำสิ่งที่มันถูกต้องอย่างเช่นสำเร็จในเรื่องของ การออกกำลังกายหุ่นดีมากเลยหุ่นสวยแบบโอ้โหมีกล้ามมีซิกแพคโอ้ยไม่มีแบบไขมันเลยกินอาหารก็ดีดีนะครับ แต่เมื่อไหร่แบบโอ้หมดไฟไม่อยากทำแล้วไม่เอาอยากกินแบบเยอะๆอยากกิน แหลกอยากแบบโอ้โห เอามีคำพูดอะไรนะเมื่อกี้คิดได้อยากกินแหลกอยากแดกให้มากอะไรแบบเนี้ย ก็แบบ เริ่มปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วทีเนี้ยมันก็จะทำให้เราโฟกัสผิดจุดแล้วมันทำให้เรา โอ้โหตั้งแต่แรกอยากหุ่นดีเพียรพยายามมากเลยจนหุ่นดีแล้วทีนี้มาปล่อยเนื้อปล่อยตัวเนี่ยนี่เรากำลัง ทำสิ่งที่ ผมมองว่าไม่ถูกแล้วนะครับเหมือนกับไม่รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มันดีๆเพราะเมื่อมีสุขภาพร่างกายที่ดีเราสามารถที่จะมีเรี่ยวมีแรงอ่ะในการที่จะ เดินไปหาเป้าหมายของเราในอีก step ไปเรื่อยๆได้แบบคล่องตัวมากกว่าการที่เรา ออดๆแอดๆหรือแบบไม่มีเรี่ยวมีแรงจากการปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้อ้วนเผอะอะไรแบบเนี้ยนะครับผม อย่าหลงติดกับความสำเร็จแล้วกันนะครับจงทุกๆวันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น โอกาสให้เราได้ฝึกฝนตนเองนะครับได้เพียรพยายามทำสิ่งที่มันใช่และมันถูกต้องกับตัวเรานะครับผมฝึกฝนทุกๆวันนะครับผม ต่อมานะครับสิ่งนี้สำคัญมากเลยก็คือ จงสร้างนิสัยดีอ่ะ ทีละนิดนะครับผม นิสัยดีก็คือดีนะครับผมดีก็คือดีแต่ถ้าไม่ดีก็คือไม่ดีนะครับเหมือนกับคำที่ว่าใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่มันยิ่งใหญ่มันก็เริ่มจากก้าวเล็กๆแล้วกันนะครับอันนี้ก็ คนที่เขาพัฒนาตนเองก็น่าจะรู้เนาะการที่เราฝึกฝนทำอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันทำให้เราสำเร็จ ในแบบยิ่งใหญ่หรือมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเพียรพยายามอย่างเงี้ย นะครับแล้วมันทบต้นไปเรื่อยๆไอ้ความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่มันก็จะเข้ามาหาเรา นะครับผมฝึกที่จะ อดกลั้นและกันอดกลั้นต่อสิ่งที่ล่อลวงนะครับ ความสุขที่แบบ แท้จริงไม่ได้มาจาก อาจจะไม่ได้มาจากการมีทุกสิ่งนะแต่จากการที่เรา สร้างนิสัยดีๆแล้วกันนะครับทีละเล็กทีละน้อยอย่างเช่น นะคุณเป็นคน ไม่เคยชมคนอื่นเลยคุณลองฝึกชมตัวเองก่อนหน้ากระจกแล้ว การชมของเรามันจะพูดโดยไม่อายปากนะครับผมหรือคุณเป็นคนที่ กลัวการสบตาคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับคุณก็ลองฝึกสบตาตัวเองในหน้ากระจกแล้วพูดดีๆกับตัวเองนะครับแล้วเอาไปฝึก สบตาคนอื่นดู ฝึกสบตาคนแปลกหน้าลองทักทายดูอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็เป็นการสร้างนิสัยที่ มันทำให้ตัวเองพัฒนาทีละเล็กทีละน้อยอ่ะ นะครับผม เพราะคนสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับเขาไม่อายนะ เขาเป็นตัวของตัวเองเขามีความคิดเป็นตัวเองเขาไม่อายด้วยซ้ำไป นะครับผมเขาไม่แบบมาเคอะเขินเขาไม่แบบ ไม่รู้สิเขาเป็นตัวของตัวเองในแบบที่เขาคิดว่ามันเป็นเวอร์ชันที่แบบดีที่สุดและเขาพัฒนามันเรื่อยๆนะครับผมถ้าคุณอยากสำเร็จแบบนั้นคุณก็ต้องพัฒนาอย่างผมก็พัฒนาเหมือนกันนะอาจจะไม่ได้แบบ สำเร็จเห็นแบบ รวยเหลือเฟือแต่เป้าหมายเนี่ย ก็อยากมีอยากเป็นอะไรแบบนี้นะครับผม คุณก็ต้องพัฒนาตนเองเรื่อยๆนะพัฒนากัน ทุกๆวันเลยนะ ใช้นิสัยวินัยเล็กๆน้อยๆในการที่จะทำในการที่จะเป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันให้คุณอยากจะสำเร็จอยากจะเดินหน้าต่อไปนะครับผมจง ฝึกนิสัยดีๆในแต่ละวันนะครับผม ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงมันก็นี่แหละรักการเติบโตรักการปรับตัวนะครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับมันขาดอะไรไม่ได้เลยนะครับให้เวลากับตัวเองนะครับให้เวลากับตัวเอง นะครับผมอย่ากดดันตัวเองขนาดนั้นนะครับผมโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วกันนะถ้า เพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมมอสวัชรากรและพบกันทุกๆวันนะเลยนะเวลา 6 โมงตรงนะครับ on air นะครับในช่อง I'm Most นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ